สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงเดือนตุลาคมนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ จะมีการย้ายดาวราหูนะคะ เป็นการย้ายครั้งใหญ่นะคะ วันที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะ แม่หมอวิดีโอที่แล้วนะคะ เปิดดูเกี่ยวกับการย้ายของดาวราหูครอบคลุมไปถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ดูนะคะ ฝากแวะไปดูด้วยนะคะ จะได้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตหลังราหูย้ายนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เรามาเจาะเดือนตุลาคมนะคะ การงานการเงินความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ แม่ปูของเรานะคะ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆ สาธุ ราศีแม่หมอนะ สาธุยาวเลย ชาวราศีกรกฎ เดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ12ลุ้น แม่หมอลุ้น <laughs> Oh my god มั่งคั่งร่ำรวยเลย ท้าวเวสสุวรรณ โอ้โห <laughs> มีราหูเข้ามาด้วย โอ้โห ปูกดดันอีกแล้ว จุดจบอยู่ที่พระแม่อุมานะคะ อ่ะ มาค่ะ ชาวราศีกรกฎค่ะ โอ้ย แม่หมออยากจะกรี๊ด นี่เลยนะคะ วาสนาคุณท้าวเวสสุวรรณ มั่งคั่ง ร่ำรวย โอ้โห รวยมาก คือ อะไรอะไรที่คุณทำไว้อะ ธุรกิจการงานหรืออะไรเนี่ย ที่คุณทำไว้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จดีมากในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวราหูย้ายวันที่ 17 นะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นมากนะคะ การงานก่อนเลย การงานนะคะ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณอย่างดีมากนะคะ แต่ก็ มีความกดดันนะคะ คุณมีความกดดันความสับสนอยู่นะ บางอย่างทำ คือดูแล้วเนี่ย มีอย่างเดียวนะคะ คือคุณรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ชาวราศีกรกฎอ่ะ พอเนี่ยมันมีความไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้คุณสับสนกดดันตัวเองนะคะ ในไพ่ รจนากระสังทองแล้วก็ไพ่ พญาสุครีพจับปูทศกัณฐ์นะคะ สองใบนั้นน่ะ คือมันมีความกดดัน ความตึงเครียดอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน คุณจะดีแล้วงานคุณจะดี เงินคุณจะดี คือมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะ เฉลิมฉลองเลยนะ ชื่อเสียง คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอ่ะ ฉลองเลยอ่ะ เป็นที่รู้จักอ่ะ ประมาณนี้คุณจะเป็นที่รู้จักอ่ะ แต่อย่างเดียวว่า ถามว่าไอ้ที่เป็นที่รู้จักของคุณนั้นน่ะ มันก็ มาซึ่งความกดดันให้คุณได้ เพราะฉะนั้นปล่อยค่ะ ปล่อยวาง อย่าไปคิด อย่าไปยึดติด อย่าไปถือมั่นให้มันเยอะนะคะ ให้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันมีความสับสน แต่เขาบอกว่า ถ้าคุณมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณชนะทุกอย่างเลย โอ้แม่หมออินมาก มันชนะทุกอย่างจริงๆนะคะ ชนะทุกอย่างอ่ะ งานการอะไรที่คุณทำไว้นานแล้วนะ มันจะส่งผลเห็นเงิน เห็นเม็ดเงิน เห็นความสำเร็จที่คุณตั้งใจทำมานานแล้วอ่ะ คุณตั้งใจ คุณเป็นคนตั้งใจทำอ่ะ ถามว่ามันยังมีภาระอยู่ไหม มันยังมีความไม่ smooth มันยังมีความติดติดขัดขัดอยู่ไหม มันมีแหละ แต่มันเริ่มต้น เห็นความสำเร็จรอคุณแล้ว ความสำเร็จมันอยู่ตรงนี้แล้วอะ อยู่หน้าคุณแล้วอะ ให้มั่นใจแล้วทำไปค่ะ แล้วยิ่งช่วงเดือนตุลาคมนี้คุณจะมีความสุขกับการทำงานของคุณมากนะ หลายคนชาวราศีกรกฎนะ คุณจะมีความสุขกับการทำงาน คุณจะมีพลัง คุณจะมีไฟ มีพลัง ทำงานทุกวันน่ะ ทำได้ทุกวัน มีความสุขกับการทำงานทุกวันน่ะ แต่ว่าอย่าสุขจนเกินไปเท่านั้นเองนะคะ อย่าขยันจนเกินไป ให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะสุขภาพนะ ให้ดูแลตัวเองด้วย อย่าทำงานจนเยอะเกินไป เพราะเดือนตุลาคมนี้คุณจะรู้สึกมีความสุขกับการทำงาน คุณมีพลังในการทำงานอะ ชาวราศีกรกฎจะเป็นแบบนั้น แล้วแม่หมออาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะ แต่มันจะนำมาซึ่ง มุ่งแต่งานจนเกินไปนะคะแบ่งเวลานิดนึงแบ่งเวลาให้ตัวเองแบ่งเวลาให้ครอบครัวด้วยนะไม่งั้นมันจะมีความอึดอัดใจกดดันคุยกันไม่รู้เรื่องทะเลาะกันได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเสพสุขกับการทำงานมากจนเกินไปนะคะชาวราศีกรกฎคะอันนี้1ข้อแล้วนะที่เตือนกันนะ งานในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีกรกฎเนี่ยงานที่ดีเด่นๆเลยเนี่ยคืองานสื่อออนไลน์งานอะไรเทาๆงานกลางคืน งานที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณงานที่ ต้องเจอคนเยอะๆนะคะงานที่ให้คำปรึกษาหรือแม้แต่ช่วยเหลือใครอันนี้จะเป็นงานที่เด่นๆมากเลยนะคะ มันจะทำให้คุณแบบประสบความสำเร็จอย่างมากเลยอ่ะใครที่ทำงานแนวนี้ในเดือนตุลาคมชาวราศีกรกฎคะเตรียมฉลองนะคะเงินจะมาแบบ มาทุกวันนะเอาจริงเงินจะเข้ามาทุกวันให้คุณได้ใช้เลยแต่คุณก็ต้องประหยัดด้วยนะเพราะว่ายัง หลายคนชาวราศีกรกฎเนี่ยที่ผ่านมามันหนักเหลือเกินนะคะกับภาระที่คุณต้องรับแบกรับ เรื่องงานเรื่องเงินที่มันมีประสบปัญหาเข้ามาเนี่ย อันนั้นมันยังทำให้คุณต้องยังมีภาระอยู่แต่ถามว่าคุณจะมีความสุขกับการทำงานของคุณทุกวันคุณจะได้เงินเข้ามา เห็นเงินเม็ดเงินเนี่ยทุกวันนะคะ มันบางวันเยอะบางวันน้อยแต่มาทุกวันนะเงินน่ะ เตรียมฉลองได้เลยนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนชาวราศีกรกฎคะให้คุณน่ะขยันเข้าไว้ ในขยันในที่นี้คืออย่าเยอะเกินไปนะขยันขยันทำงานทุ่มเทกับการงานแต่อย่าลืมดูแลตัวเองอย่าลืมให้ความรักกับคนรอบข้าง นะคะแค่นั้นเองส่วน ครอบครัวความรักนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย คือ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย Lucky in Game นะแต่ว่ายังไม่ Lucky in Love นะคะคือความรักยังมีปัญหาอยู่นะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย บางทีทำอะไรมันจะเกินเลยอะลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่ทำอะ แล้วมีลับลมคมในมีความปิดบังทำอะไรหลบๆซ่อนๆมันจะนำมาซึ่งความขัดแย้งความกดดันให้คู่ของคุณหรือครอบครัวของคุณนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะอันนี้ให้ระวังเอาไว้ชาวราศีกรกฎ อย่าไปทำอะไรที่ ปิดบังซ่อนเร้นหรือไม่ดีนะ ให้หมั่นนั่งสมาธิแล้วอะไรที่แบบกดดันลุ่มหลงจนเกินไปหรือเสพสุขเนี่ย มันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหมั่น เข้าทางธรรมแล้วมันจะช่วยได้นะคะ คือราหูย้ายอะชาวราศีกรกฎมันมาเองอะ บางทีบางคนมันควบคุมไม่ได้นะไอความลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่ทำอะมันควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าคุณเข้าทางธรรมเนี่ยมันจะช่วยคุณได้เยอะเลยนะคะ คนที่อยู่ในศีลในธรรมอยู่เกี่ยวกับการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลย แต่คนที่ไม่ค่อยได้เข้าทางธรรมเนี่ยเตือนไว้หน่อยนะคะ อย่า ให้เข้าสักหน่อย มันจะช่วยคุณได้ เพราะความลุ่มหลงมัวเมาคุณมันจะเยอะในช่วงตุลาคมนี้ของชาวราศีกรกฎยิ่งช่วงดาวราหูย้ายนี่โอ้โห อาจจะแบบ ทะเลาะวิวาทกันได้เลยนะ กับที่บ้านกับครอบครัว ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ ให้มุ่งเน้นการทำงานกับการเงินดีกว่า กับครอบครัวดีกว่า ครอบครัวในที่นี้คือแบบพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ อันนั้นจะดีกว่า แต่ถ้าถามถึงความรักเนี่ย อย่าเพิ่งมองในตอนนี้ เพราะว่าถ้ามีคนเข้ามาหนึ่งจะเข้ามาแบบ แปลกๆ เข้ามาออนไลน์ พวกนั้นน่ะจะไว้ใจไม่ค่อยได้นะ มันจะทำให้คุณแบบ แล้วยิ่งถ้าเข้ามาจากที่เจอกันพวกงานกลางคืนหรืออะไรที่เจอกันตอนกลางคืน มันจะทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาแล้วจะทำให้ชีวิตคุณแย่ได้ มีความสับสนกดดันปัญหาจุกจิกมันจะเข้ามา แล้วมันจะกระทบการงานการเงินของคุณให้มันตกต่ำได้ อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับชาวคนโสด ทิ้งความรักไปก่อนเดือนตุลาคมนะคะ คนโสดไม่ต้องไปสนใจ มุ่งเน้นงานเงินและรักตัวเอง รักพ่อรักแม่รักญาติพี่น้อง รักเพื่อนดีกว่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่สรุปพระแม่อุมานะคะ พระแม่อุมาคือเป็นคนที่มีปัญญา มีพลังนะคะ ช่วงนี้คุณจะพลังเยอะในการทำงานในการหาเงินหรือแม้แต่เพื่อ คือมันยังมีภาระอยู่อะภาระข้างหลังน่าจะเป็น ภาระเรื่องการเงินนะคะ ใครที่มีอยู่ก็อาจจะยังมีปัญหาช่วงนี้อยู่ แต่ว่ามันจะดีขึ้นแล้วนะคะ คุณจะมีพลังมีปัญญาในการจัดการอีภาระนั้นน่ะในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณเป็นคนเก่งจัดการได้ทุกอย่างค่ะ ชาวราศีกรกฎแค่คุณขยันตั้งใจตั้งมั่นยึดมั่นถือมั่นมั่นใจในตัวเอง แล้วทุกอย่างมันจะดีมาก เปิดแล้วนะคะ ดวงเปิดแล้ว ขอให้คุณโชคดี หมั่นเข้าทางธรรม สวดมนต์ไหว้พระนะคะ บูชาพระราหูหรือกรวดน้ำลงดิน อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวราศีกรกฎแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ